F111 หมูบินติดปีก หากจะพูดถึงเครื่องบินที่ทำได้หลากหลายหน้าที่ ทั้งการโจมตี ทิ้งระเบิด สงครามอิเล็กทรอนิกส์ และการลาดตระเวน นั่นคือ F111 Aardvark ของบริษัท General Dynamics เครื่องบินลำนี้ถือกำเนิดขึ้นในโครงการการทดสอบเครื่องบินขับไล่ทางยุทธวิธี หรือ Tactical Fighter Experiment หรือ TFX ในช่วงปี 1961 ด้วยความต้องการการบรรทุกอาวุธและเชื้อเพลิงได้มาก และมีความเร็วเหนือเสียงสูง เครื่องยนต์ 2 เครื่อง และที่นั่ง 2 ที่นั่ง รวมถึงต้องมีปีกที่สามารถลู่ได้ และก็ได้ตัวต้นแบบที่ชนะก็คือ Boeing X-18 ที่จะมาเป็น F111 ในเวลาต่อมา แต่แล้วมันก็ยังสอบตกสำหรับกองทัพเรือ เพราะไม่ตรงตามคุณสมบัติที่พวกเขาต้องการอย่างร้ายแรง แต่ยังโชคดีที่มันยังได้เข้าประจำการกับกองทัพอากาศ คุณสมบัติเด่นของมันคือ ด้วยเครื่องยนต์แบบ Pratt & Whitney TF30 P100 สามารถทำความเร็วได้สูงสุดที่ 2.5 มัค ติดตั้งด้วยเรดาร์ติดตามภูมิประเทศอัตโนมัติสำหรับระดับต่ำ และยังสามารถขนอาวุธได้เยอะ ห้องนักบินที่ดีดตัวเป็นแคปซูล และที่สำคัญ ปีกที่สามารถลู่ได้ตามความเร็วที่เหมาะสม ส่วนชื่อ Aardvark มาจากภาษาแอฟริกัน ซึ่งมันแปลว่าหมูดิน หรือ Hog Badger แต่เราอาจจะรู้จักกันในชื่อของหมูหริ่ง ซึ่งตั้งตามสัญลักษณ์ของเครื่องบินที่มีจมูกที่ยาวเหมือนหมูดิน เลยเป็นที่มาของ